ขอบใจเพิ่นเลยขอบใจบ่ยาวเด้อขอบใจ
โดย
ขอบใจ
โดยน้องเบ้าบ่ค่อยรู้จักปานใดบ่เตียงเลยเพิ่นพังกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวพี่น้องต่างประเทศหรือ บ่ยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่ยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มาพอมาเจอกับบ่ยาวในมื้อนี้เนาะบ่ยาวกับ ได้เดินทางมากับทางบ่เตียงทองเพิ่นอยู่ที่ เซโปนเนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้ผู้ใดนี่พี่น้องเอ้ยคือบ่เห็นเจ้าของเนาะหน่อไม้ผู้ใดนี่นะ อ่ะ <laughs> โอ้ หน่อไม้เจ้าบ่ล่ะ หน่อไม้ไร่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้หน่อไม้อีหล่าเนาะสบายดีล่ะ อ่ะนกมือขึ้นรุ่นนกมือขึ้นทีโดย โอ้หน่อไม้เจ้าผู้เดียวนี่บ่
เออ
โอ้ น้องผู้นั้นเป็นไผซะ
โนรา
ฮะ
โนรา
บ่เพิ่นบ่ได้มีหน่อไม้ของเพิ่นบ่
เออ
มีแต่ของเจ้าบ่โดยซะดอก
โดย
โดย โอ้มันฮ้อนแดดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะหิวไปได้ก็ได้เดี๋ยวเราบ่าวสิเข้าไปซื้อ เราบ่าวสิซื้อน้ำเบิดเลย ขายถุงเท่าไหร่ดุ
ทง5,000
ถุง5,000โอ้พี่น้องเอ้ยถุง5,000แม่เต็มถุงเนาะ ว้าเด้อไปซะไป หิวไปข้างในก็ได้เดี๋ยวว่าเราบ่าวสิเข้าถามหน่อยเด้อ โดย อีหล่าซื้อหยังลูก โทษได้ว่านี่ไหมนะ จะซื้อหยังนะ
เออแตงไทย
ซื้อน้องแตงไทย
เออ
โหลยซะดอก
โดย
โดยว่าน้ำผู้ใหญ่ว่าโดยเด้อ บ่ว่าน้อยว่าใหญ่ก็ว่าโดยเนาะ <laughs> กินแล้วใส่ข้าวมื้อนี้นะ
กินแล้ว
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
จะบ้าง
คืออิหยัง
กินกับหน่อไม้
กินกับหน่อไม้
เออ
หน่อไม้นี่เพิ่นเอิ้นว่าหยังนะ
โอ้โห อาบัง
ฮะ อาวังหน่อไม้นี่คืออันภาษาลาวเพิ่นเอิ้นว่าอาวังบ่นี่
เออ
โดยซะดอกดู
โดย
<laughs> ไปสิบอกว่าเออเนาะโดยซะดอก เจ้าไปหาเองบ่หน่อไม้นี่ โอ้ <laughs> หน่อไม้หน่อมันนี่ไปหาเองเนาะ
เออ
เก่งแท้ มื้อนี้ขายได้จักพันแล้วมื้อนี้นะ
ขาย5,000เด้อ
ขายได้จักพันแล้วเงินมื้อนี้ขายหน่อไม้เงินขายหน่อไม้นะ
บ่มี
ยังบ่ได้จักพันอยู่
เออ
โอ้โดยซะดอก
โดย
<laughs> เป็นจั่งใดคือจิลืมไว้แท้ หึ มานำผู้ใหญ่เจ้าต้องบ่โดยเด้อ โดย เจ้าไปหาทุกมื้อบ่หน่อไม้หน่อมันนี่
โดย
โอ้ ไปหาอยู่ไสล่ะ
อยู่นั่นล่ะ
อยู่ป่าพู้นบ่
เออ
โดยเพราะน้องหล่าเพิ่นสิพังภาษา ทางบ่ยาวสิบ่ค่อยเป็นปานใดเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
ก็เว้าได้แหน่บ่ได้แหน่
โดย
ใช้เฮือนซานเจ้าน่ะ
นั่นแหละ
ฮะ หลังนี้บ่
บ่แม่น
บ่แม่นอยู่ในอยู่เข้าไปในอีก
อยู่อันนั้นอันปลายดง
อยู่ลงผู้
เพื่อนเฮาอยู่พุ่นเลย
อยู่พุ่นอยู่ไกลบ่
เออ
ด้อยเหรอ
โดย
หมอนี่เนาะ <laughs> จะออกมาขายกับไผซะ
กับแม่เฮา
ใช่แม่น่ะ
ไปแล้ว
แม่ไปไส
ไปห้องหมอ
ไปห้องหมอเอ้าแม่เป็นหยังลูก
เป็นไข้
แม่เป็นไข้เจ้าก็เลยขายน้ำไม้ท่าแม่บัดนี้
เออ
โดย เจ้าคือลืมง่ายแท้ฮะ หึ เจ้าคือสิลืมไปแท้โดยจะดอกบอกกับผู้ใหญ่นะ ไปจกให้หยังกินนะฮะคืนหยังนี่ เคืนหยังบ่ต้องอายเด้อแล้วบ่าวสิซื้อน้ำไม้ซอยเจ้าให้เบิดเนาะ
โดย
โดย ซื้อให้เบิดนี่ล่ะ แม่น่ะเป็นไข้จักมื้อแล้ว
โดย
แม่เป็นไข้จักมื้อแล้วโด
มาแต่ไง มือเดียว
<laughs> มื้อเดียว
เออ
ลืมไว้เนาะเจ้าก็ได้ <laughs> ชื่อน้องแตงไทยอายุจักปีแล้ว
บ่ฮู้จัก
บ่ฮู้จักอายุเจ้าของอีก
เออ
แม่บ่ได้บอกบ่
แม่บ่ได้บอก
แม่บ่ได้บอกเลย
โดย
มื้อนี้ยังบ่ได้ขายจักพันอยู่เนาะ
เออ
ยังบ่ได้จักถุงอยู่พี่น้องเอ้ยน้ำไม้ไล่เพิ่นก็งามอยู่เนาะเพิ่นซ่อมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ก็สิบ่ใหญ่ส่ำหม้องที่บ่ยาวถ่ายทำอยู่กับบ่อเตียงทองพุ่นเนาะมันก็ใหญ่เกิน <laughs> พี่น้องเอ้ย อันนี้ใหญ่เกินเนาะ แต่ละมื้อนี่จะไปหาทุกมื้อบ่
เออ
โดย หาเป็นจั่งใดเจ้าจำบ่ได้บ่
เออ
เจ้าจำบ่ได้บ่ คือสิลืมไปแท้ฮะ
โคมือ
เวลาผู้ใหญ่เพิ่นถามน่ะเจ้าต้องเว้าบ่โดยเด้อห้ามเว้าบ่อือเนาะ
โดย
โดยจังซั่นน่ะเนาะ เฮ็ดท่องไว้เลยท่องไว้เลยท่องไว้ในใจเฮาเลยอ๋อเพิ่นตอบสิตอบเพิ่นต้องโดยโดยอย่างเดียวลูก
โดย
นะ <laughs> จังซั่นน่ะเนาะ นอกจากหน่อไม้นี่มีหยังมาขายแหน่ปูปลานาน้ำมีบ่
มี
มีบ่โอ้ อยู่เฮือนซานเจ้ามีจักอยู่นำกันจักคนน่ะล่ะ ฮะ หกคน
หกคน
โอ้ น้องหล่า <laughs> น้องหล่าเว้าภาษาบ่ค่อยได้เนาะ เพิ่นยังเว้าภาษาบ่ยาวบ่เป็นพี่น้องเพิ่นยังอ้ำๆอึ้งๆอิ้งอั้งอยู่เนาะ ยังแบบบัดยังงงๆอยู่
โดย
มาบ่ยาวถามอีหยังเนาะ บ่เป็นหยังหรอก มีผิดมีถูกอยู่แล้วล่ะ ค่อยๆ เป็นค่อยไป มีน้องมีอ้ายมีจักคนอยู่เรือนอยู่ซานน่ะ
อายฮะบ่
มีอ้ายบ่
ทำไปอายเฮ้
มีจักคนอยู่เรือนซานน่ะ
สี่คน
สี่คน ได้เงินจากขายหน่อไม้แล้วจะไปเฮ็ดหยังอันนี้นะ
เฮ็ดค่าย
ฮะ
ค่าย
ไล่จากเงินจากหน่อไม้แล้วจะไปเฮ็ดอิหยัง
บ่ฮู้จัก ดัก หาซื้อเครื่อง
ไปซื้อเครื่องหยังอะน่ะดุ
เกียย่อนะชอบย่อ
<laughs> ฮะ บ่ เข้าใจแล้วว่าเว้าอยู่บ่
บ่เข้าใจ
บ่เข้าใจโอ้บางคำก็ได้บางคำก็ได้เนาะ
โดย
เว้าลาวบ่อยากได้
เว้าลาวบ่อยากเป็นเนาะพ่อ โอ้ เพิ่นบ่ค่อยเข้าใจคำ
แต่ข้อยก็ยังบ่เป็นภาษาเขาคือกัน
เอาพ่อเป็นคนบ้านใดเนาะพ่อสบาย
คนจำพร
สบายดีพ่อจำพรบ่พ่อน่ะ
แก่งกอก
คนแก่งกอกโอ้คือได้มาได้เมียไกลแท้
วาสนาอยู่
<laughs> โอ้มาอยู่พี่จักปีได้พ่อ
โอ้จะเข้า10 กว่าปีเลย
10 กว่าปีแล้วบ่โอ้
หักบ่มีเด็กนำเขาดอกบ่มีเด็กน้อย <laughs>
อ๋อบ่ยังบ่ได้มีลูกมีเต้าบ่
เอาแม่ก็แดก
บ้านหยังพ่อนี่น่ะเมืองหยังเนี่ย
อันนี้เว้าเซโปน
เซโปนบ้านหยังนี่น่ะ
อันนี้ละบลาโบ
บ้านละโบ
ระโบ ระโบกลาง
ละโบกลาง
เขาเอิ้นระโบบ้านใหม่ทางขึ้นมากินนี่
อ๋อ
เขาเอิ้นระโบ บ้านใหม่บ้านผู้ไทยเขานี่
อ๋อโดย
มาหาสัมภาษณ์บ่
มาอยู่ เข้าขึ้นมาอันทำธุระทั้งเซโปนเนาะแล้วมาเห็นน้องน้อยเพิ่นขายหน่อไม้
เออขาย พอได้ใช้แล้วบักพริกแป้งนัวก็แพงแท้
อื
เบิ่งดู
ม
แป้งนัวก็12แล้ว
โดย
กาแฟถุง 2,000 แล้ว
อ๋อ
ตะกี้ถุงละพันมีอีกถุง 3,000 เลยมีอ่ะ
มีถุง3,000แล้วตอนนี้ เพลงเนาะ
แล้วก็ไปกินนี่ข่อยซื้อกินนี่มึงดู 4,000พุ่นน่ะ
กับไผน่ะ
ตะกี้2,000 นี่
แต่ก่อน 4,000ตอนนี้
4,000แล้ว
อ๋อ
<laughs> อย่างว่าเงิน ลอยนวลแล้วของแพง
เขตนี่
เงิน
เป็นเขตเพิ่นเว้าลาวเทิงกันเบิดเนาะ
เออ เราทั้ง แหน่ว่าลาวแน่ผมเขาจะว่า
ผสมกันเนาะ
เวียดแน่
ปะปนกันแม่นบ่
ของมันไกลชายแดนเวียดเด้
โอ
ก็นี่ไปหาเวียดกันมันก็บ่ได้ไกล
้ ยังอีกไกลบ่นี่
บ่ได้บ่10กว่าหลักนี่แหละ
อันสิฮอดชายแดนแล้วบ่นี่
นั่นแหละ
โอ้
บอก10กว่าหลักนี่แหละ เข้าไปนี่ก็เซโปนเมืองเซโปนออกหันแล้วก็ ถ้าโค้งมันดงต่อไปหันแล้วก็ถึงชายแดนแล้ว
เออใกล้สิฮอดชายแดนแล้วตัวซั่นเนาะ
มีแต่ เรื่องค้าขายมีแต่เวียดได้มาซื้อแถวนี้แหละ
อ๋อ
หน่อไม้แห้งหน่อไม้หยังคือบ่ค่อยเห็นหน่อไม้แห้งขาย โล50หน่อไม้แห้งอันนี้ถุง5,000
โดย เฮาก็คนซิโนพ่อ
เออคุ้มใด
อ่า บ่แม่นแบบว่าบ่ได้อยู่โตซิโนเลย
ก็ เออ
เป็นไปอยู่ หมู่บ้านซี้นะแต่ว่าหลักๆแล้วก็อยู่แถว
อ๋อ ทางแถวห้องหมอบ่
เขตบ้านโคกจักอยู่บ่
เออจักบัดโค
รู้จักบ่
กระต่าย
บ่โคกใหญ่
เออ
โดย มาอยู่พี่10กว่าปีอะเนาะ
เขา 10 กว่าปีแล้วเมื่อยามบ้านอยู่ว่าจักสิเมื่อเอาหยัง
อืม พ่อเป็นคนบ้านใดบ้านแก้งกอกบ่พ่อบอกกี้นี่
เกกอกกลาง
อ๋อ
มันมีเกกอกเหนือเกกอกกลางเกกอกดง
โอ
มันมี 3คุ้ม
้
แต่ใกล้นั้นยังย้ายออกไปกับสะพานหลวงบ้าน นั่น ดงนคุณ พี่แหละฮอดดงลิงพี่แหละ
อันบ้านพ่อหั่นบ่
บ่เออมันขึ้นกับบ้านเมืองข่อยเด้
อืม
ดอกดแดงปลาไผ่ใหญ่ๆก็ขึ้นกับเมืองข่อยเบิด
โดย หน่อไม้เพิ่นนี่25,000นึงเด้เนาะ
เออเพิ่นสิเอาบ่ฮะ
เอาอยู่เอาให้เบิดนี่แหละแต่อยากเว้านำน้องน้อยนี่นะ
ซอยเพิ่นนะเออ
โดยต่างช่วยเพิ่นเนาะเบิ่งแหน่อัน จักว่าเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยจนแบบว่า ลกหญ้าจนจักว่าคืนอิหยังเนาะ มุ่นเบิดเลยลกหญ้า
<laughs> เขาพังบ่ เขาพังได้อยู่หากเขาบ่อยากเว้าได้คือเฮา
อ๋อ
บ่คือข่อยได้ข่อยบัดเซียน ตั้งแต่ข่อยเว้าภาษาเราถึงบ่ได้นำเขา
อืมแต่ฟังออกบ่
เขาด่าก็บ่ฮู้ เออได้เมียข่อยดิ
โอ
หาก้เขาเมียข่อยมันเว้าลาวมันบ่ได้เว้าเราถึงกับข่อย
โอ้โดย
หากเขาเว้ากันเองเราถึง
แต่ว่าพ่อนี่ก็ ฟังออกบ่ เวลาเพิ่นเว้า
พังเป็นบางความ หากเขาสิเว้ากลับคืนแล้วเว้าบ่ได้
โอ้ โดย
ข่อยก็ไปขายมาเมื่อกี้นี้
หน่อไม้นะ
ขายอยู่เขตเขานี่
อืม โดย
ขายจราจรเขาทางไปนี่แหละเห็นไหมครับ โอ้ยเพิ่นสัมภาษณ์แน่
แล้วลูกไผซั่นน่ะ
ลูกคนนี้แหละนี่
โอ้บ่ได้มีหมาไม้บ่ล่ะอันเจ้า <laughs> หน่อไม้บ่มีอันนี้น้องแตงไทยชื่อเพิ่นเนาะ
อืม
อืม บัดนี้ขายหน่อไม้แล้วเจ้าสิเมื่อบ่บัดนี้
ไงเฮือนเขานี่ได้เฮือนนี่
นี่บ้านกันนี่ก็เฮือน
เด้น้องเขานี่เด้นี่
นี่
ใช้
ลาน
นี่เด้เสียเหลืองๆนี่
ใช้เฮือนเพิ่นอยู่ไสเฮือนผู้นี้น่ะ
ก็เฮือนแม่พ่อแม่ของเขาอันนี้
อ๋
แม่ของแม่เขานี่
โอ้ เรือมันอยู่ในพู
อ
เฮือนเขาเลยอยู่ไหน
โอ้
แม่เขานี่เป็นเอื้อยผู้นี้นี่
โดยโดยโดย
หักไปเสียหญ้าเสียหยังอยู่ไห้พุ่น เฮ็ดไห้กันแถวนี่หั่น
อา เออ
แต่นี่ไปหาผู้บ่เฮ็ดไห้ก็โอ้ย
โดย
เท่าไดลัก ต้องได้นอนอยู่พุ่น
โดยโดยโดย
ถ้าแม่นไปแต่เช้าก็3 โมง มาเลยได้แต่พุ่นได้
โดย
เพื่อมาฮอดพี่ มืดแล้วอีก
<laughs> เออคักเนาะหน่อไม้น้ำมันเราก็งามหลายบ่หน่อไม้ก่อหน่อไม้น้ำมันอยู่พี่นั่นล่ะ
ใช่
หลายบ่ อืม หน่อไม้น้ำมันใช้ก่อหน่อไม้คือบ่เห็นก่อหน่อไม้ไปหาอยู่ไสนี่
พูนก่อนนะไม่มันไม่ได้อยู่นี่อยู่ห้วยพูน
โอ้
มันจะติดตีนผู้พูนแหละไปกัน
ติดผู้พุ่นแหละ
ไปก็ไปแต่เช้าบ่ได้เห็นมา
แถวนี้มีอยู่เขาทางเบิดแหละ
โอ้โดยโดย
เขาทางปลูกวิกปลูกหยังเบิดคือแต่เก่ามีเบิดแถวนี้
อ๋อ
เขาทางเบิดเลยเด้มันแปลนเบิดแล้ว
โดย
นี่ผู้เคียงนั่นดิ เขาเห็นให้นำเขา อันนี้แนมไป
อ๋อ เจ้าเจ้า โอ้ทางพุ่นก็บ่เตียงเพิ่นซื้อหน่อไม้เนาะ
<laughs>
ซื้อหน่อไม้นำน้องน้อยคือกันพี่น้องเอ้ย
เออ
นี่นั่งอยู่ผู้เดียวนี่ <laughs> อืม
หาแบบนี้แหละเขาก็ได้
พอได้ซื้อกินเนาะ
บ่ได้ซื้อกินพึ่งนัวมันยังมัก
พอได้ซื้อ
อืม
เป็นนัวปักเพชรมากควายบางทีอึดข้าวกะโฮมไว้ซื้อเขา
พริก ซื้อเขา
เอ้าบ่ได้มีไร่มีนาบ่ซั้น
เอามีมันก็บ่กุ้ม
มีก็มันบ่กุ้มกินมันหลายคน
บ่กุ้มบ่ โอ
มันหลายค้น คิดเบิ่งกัน สีกระเปลือก3 สอบได้สอบข้าวสารสอบหนึ่งบ่พออาทิตย์
เอ้า
ก็มันหลายคนเด้
อ๋อ
เขาว่า2 คนก็เดือนปลายพู้นแล้วแบบข่อยกับเมียข่อยเดือนปลาย
โดย โอ
50 โลเด้
้ เจ้า
คือเขานี่ว่ามันบ่แล้วเป็น10ปลายพู้น มันบ่กุ้ม
หนักอยู่เด้อเนาะ
บ้าน
โอ้เนาะพี่น้องเนาะก็คือแบบว่า หาหน่อไม้หน่อมันพอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินก็ว่าได้เนาะ
แต่ก่อนนี่มันเขาได้ เงินไม้ขยุงแต่ก่อนไม้ขยุง
ฮะ
มันนักเบิดแล้ว
โอ้บ่เฮ็ดกล้าเฮ็ดแหล้วผิดกฎหมายเนาะ
<laughs> บ่ตะกี้หันได้
บ่ได้กี้บ่ได้บ่ได้ผิดบ่ตะกี้น่ะโอ
บ่
โอ้ยตะกี้ก็คือเก่าแล้วลูกเอ้ยในนะให้
้
เขาอยากอยู่บายแหน่
มันทุกข์มันยาก
โอ
ไปนี่ละ
้
อันนี้บ่มีแล้วบ่มีเบิดแล้ว
นี่เขา
อืมโดยโดยโดย
เบิดแล้วคนต่อมันก็บ่ได้
เดี๋ยวนี้หัน
โดย
เขาบริหารตัวนี้ หาหน่อไม้โฮมไว้โฮมไว้แล้วจุกเข้าก็ซื้อข้าวป้อง
โอ้
เฮ็ดงานจีนเขาก็บ่เอา
เออ
ไผสูบยาเขา
จุกมักเพชร
โดย
บ่เอาอีกงานจีน
ก็ซื้อมักเพชร
แม่นบ่
ก็บริษัทใหญ่มันอยู่นี่เด้
อื ม โดยไปสลาปะ แล้วบ่าวสิเอาซื้อหน่อไม้ แล้วเจ้าเอาไปส่งให้ละบ่าวได้บ่ อยู่รถพู
เนี่ยส่งในรถ
ไป
เด้ยปลาชัวบลด
แม่ นี่อยู่ไปซอยแน่นี่แม่
บ่แม่ปลาชัวน้ำมันนะบางอย่างนาย
แม่ เปิดซอยแล้วไปโลด
ไปจง หิวไปใช้ละบ่าวนี่เด้อ
เออเด้อนะเด้อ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 แม่เด้อโง่
เอาแม่เออ
ไป
บ่ละ เด้อไปจะมาเด้อ
หน่อไม้น้ำมันเนาะ ทางบ่เตียงเพิ่นก็ซื้อหน่อไม้คือกันพี่น้องเอ้ย เกิบก็บ่ได้ใส่บ่ล่ะ
เออ
บ่มีฮอดเกิบใส่บ่
เออ
โอ้ อึบอึบอึบ เอาน้องรถเด้อ
โอ้
อ้าวสบายดีบ่เตียง
สบายดีพี่น้องเอ้ย
ยังไงน่ะ
มันจะกินแตะไม้แล้วแบบนี้บ่ยาวโคตร้โค
โอ หน่อไม้อีกเลยพี่บ่เตียงเอ้ยนี่ก็ได้
ไม่ล่ะมา
เบิ่งนี่ป๊อยรถเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เต็มรถหน่อไม้
รถก็เรียแท้อันนี้ ป๊า
พี่น้องเอ้ย
ด
งามสุดเลย
งาม
เนาะของเจ้าเท่าไรน่ะจะซื้อ
งามสุด
ตาเองไม่ได้
เท่าไรน่ะ
หน่อไม้เพิ่นน้องน้อยเพิ่น25,000เอง เดี๋ยวสิให้เอาใจค่าหน่อไม้น้องหลาก่อน
โดย ใจกันไว้นี่ดู เวลานี้ยิ้มบ่ฮุบเลยได้เงินไปซื้อเสื้อผ้า
แน่แน่
โอ้
โอ้
อย่าอ้างกันได้กระถึก
อาสละอะ แล้วเอาให้เจ้า50,000 เฮ็ดอะไรก่อน
นมมือก่อนเวลานมมือดู
โดย อ่ะ หน่อไม้เจ้าเท่าไหร่นะหน่อไม้เจ้าน่ะ ทั้งเบิดน่ะ
สองทง
เท่าไร สี่ธง
ฮะ
สองทง
สองธง
คือกลัวแล้วกินนี่เนาะ
จักธงจักธงสี่ธง
ห้าธงห้าธง
ห้าธง 50,000บ่
ห้าธงกับ25,000
ถ้าห้าธงละ5,000บ่
แม่น
อ๋อ
กระเป๋า
ธงละ5,000หนึ่ง
แต่ว่าให้เพิ่นไปซื้อขนมกินเนาะ
เพิ่นให้ไปซื้อขนมกิน ขอบใจเพิ่นเลยขอบใจบ่ยาวเด้อขอบใจ
โดย
ขอบใจ
น้องเบ้าบ่ค่อยรู้จักปานใดบ่เตียงเลยเพิ่นฟังภาษาเราบ่ค่อยรู้เรื่อง
ชนเผ่าลาวเทิงเนาะแต่ว่าบ่ค่อยฮู้พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น
กะเปเอานั่นแหละ
ไปสบายเพราะว่าน้องเพิ่นฮ้อนแดดเนาะซะเนาะ
ไป เอาแดด
สบายดีก่อนได้อบ่เตียงเด้อ
ไปสบายดี
โดยสบายดีซะละ
สบายดี
บัดทุกคนเนาะโดย
แต่ว่าจะมีไปให้เจ้า
โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับในมื้อนี้หรือว่าคลิปนี้บ่ยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ ทุกๆคนเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับชมคลิปของบ่ยาวโดยตลอดมาเนาะถ้าในมื้อนี้บ่ยาวเฮ็ดหยังผิดพลาดไปบ่หยังผิดพลาดไปบ่ยาวก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะสำหรับในมื้อนี้บ่ยาวก็ขอให้พรได้ใช้ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรง สุขกายและสบายใจเด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขเนาะสำหรับในมื้อนี้ก็อย่าลืมฝากช่วยกดไลค์และกดแชร์กดติดตามให้บ่ยาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับในมื้อนี้บ่ยาวก็จะได้จบปิดคลิปลงไปแล้วก่อนสิไปก็อย่าลืมฝากช่วยกดไลค์ และกดแชร์กดติดตามให้บ่าวยาวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่าวยาวก็ขอขอบคุญขอบคุณ ขอให้พรได้ใช้ให้อยู่ดีมีแฮง สุขกายและสบายใจ อายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนา นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อ สาธุ สำหรับในมื้อนี้ก็ขอปิดคลิปลงไปแล้ว ไว้พบไปพ้อกับบ่าวยาวโอกาสหน้าเนาะ บ่าวยาวสิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคน เจอกันโอกาสหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง